สามสิ่งที่ควรทำก่อนนอนถ้าอยากมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครอยากรู้กดหัวใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการสำนึกรู้คุณค่ะ ช่วงเวลาก่อนนอนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จิตสำนึกเนี่ยกำลังเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึก เขาให้เรานะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์เรื่องราวทุกอย่างเลย ให้เรานะคะรู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกขอบคุณ ก่อนนอนแบบนี้ทุกๆวัน มันจะทำให้เราค่ะเกิดความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีเกิดความรู้สึกมั่งคั่ง และเกิดความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ แล้วความรู้สึกนี้ค่ะ มันจะไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา วิธีการฝึกง่ายๆนะคะ นั่นก็คือลองขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ก็ได้นะคะ ตั้งแต่เช้าเลย ใครทำอะไรให้เราบ้างเนาะ เช่นจะว่าแม่เรานะคะ ตื่นมาทำกับข้าวให้เราตอนเช้า วันนี้แฟนเราไปส่งเราทำงานนะคะ วันนี้ลูกค้าของเรามาอุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณสินค้าของเราที่เป็นสินค้าที่ดีมากๆที่ช่วยเหลือผู้คนนะคะ ขอบคุณเงิน ขอบคุณทุกอย่างเลยนะคะ แสงอาทิตย์ แสงแดด ต้นไม้ใบหญ้า โลกใบนี้ หรือแม้แต่จักรวาล เราขอบคุณได้หมดเลยค่ะ ยิ่งเราขอบคุณสิ่งไหน สิ่งนั้นยิ่งขยายผล แล้วใจของเราค่ะ จะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ รับรองเลยค่ะว่าทุกคนนะคะ ถ้าเป็นคนที่ฝึกขอบคุณก่อนนอนทุกๆวันนะคะ ชีวิตของคุณนะจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนเลยค่ะ